เปิดคู่มวยศึกเพชรยินดีบวกเกียรติเพชรครับวันพฤหัสที่ 4 กรกฎาคม 2567 นะครับถ่ายทอดสดใน prydetv นะครับก็ในแอปของเพชรยินดีนี่แหละครับในเว็บไซต์ก็มีนะครับตามนี้เลย คู่แรกนะครับแพรวพาวเจอกับทางเพชรบ้านไร่ครับแพรวพาวเพชรพาวฟ้านักชกวัย 25 ปีเจ้าของส่วนสูง 165 เซนติเมตรนะครับภูมิลำเนาเดิมเป็นคนสุรินทร์เจอกับทางเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินครับนักชกวัย 23 ปี สูงอยู่ที่ 168 ครับคนพัทลุงครับเพชรยินดีมีโอกาสให้ทางเพชรบ้านไร่ได้แก้มือครับ Khaomuay สิงห์มาวินเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเพชรบ้านไร่ก็เคยแพ้มานะครับในศึกใหญ่เป็นศึกปิดคล้ายๆกันนี่แหละนะครับเพชรบ้านไร่แพ้น็อกแพรวพาวมาในยกที่2นะครับศึกราชดำเนินศึกปิดครับคู่นี้ค่าตัวครับแพรวพาวนะค่าตัวอยู่ที่ 70,000 บาท ส่วนเพชรบ้านไร่ค่าตัว 70,000 เท่ากันนะครับเพราะไฟล่าสุดของเพชรบ้านไร่เพิ่งชนะมาก็เป็นการอัพขั้นค่าตัวให้นะครับจากปกติ 60,000 บวกมาที่ 10,000 นะครับก็ค่าตัวคนละ 70,000 บาทครับสำหรับมวยคู่นี้คู่ต่อมาครับจากกัวเจอกับทาง2พยัคฆ์ครับ114 ปอนด์จากกัวครับจากกัวจักรยานมวยไทยนักชกวัย 18 ปีสูง 170 ครับนักชกภูมิลำเนาเดิมเป็นคนสุราษฎร์เนาะเจอกับทาง2พยัคฆ์บูมเด็กเซียนครับนักชกอายุ 17 ปีสูง 174 ครับภูมิลำเนาเดิมเป็นคนสมุทรปราการนะก็ถือว่าฝีมือสู้กันโอเคเลยคู่นี้ 114 ปอนด์ครับจากกัวค่าตัว 50,000 2พยัคฆ์เองก็ค่าตัว 50,000 บาทครับคู่ที่3ครับเพชรบึงกาฬเจอกับเพชรสังวาน 117.5 ดูเหมือนว่าคู่นี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนน้ำหนักหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำหนักของเพชรบึงกาฬอาจจะดูเสียเปรียบว่างั้นแต่ถ้าต่อน้ำหนักนี้เจอกับทางเพชรสังวานที่ 118 ก็โอเคอยู่แล้วนะครับน้ำหนักนี้ก็น่าจะได้ลุ้นได้เชียร์อยู่แล้วนะครับเพชรสังวานสสมานกาเมนครับนักชกวัย 21 ปีสูง 171 ครับภูมิเราเดิมเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ครับเจอกับทางเพชรบึงกาฬครับคนจังหวัดบึงกาฬเนาะหรือว่าเจ้าเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับอายุ 21 ปีครับสูง 170 ครับสูงพอๆกันนะคู่นี้เพชรสังวานค่าตัว 60,000 นะครับเพชรบึงกาฬค่าตัว 50,000 บาทครับคู่ที่4ครับใครน็อกใครครับคู่นี้เดชเพชรครับเจอกับทางเกาะเต่านะค่าตัวคนละ 60,000 บาทครับสู้กันที่ 119 ปอนด์ครับเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับนักชกวัย 23 ปีเป็นฝาแฝดเนาะสูงอยู่ที่ 164 ครับคนสุราษฎร์เจอกับเกาะเต่าเพชรสมนึกอายุ 19 ปีสูง 161 ครับนักชกจาก101ครับ แล้วก็คู่หลักๆครับขึ้นมาอีกก็เป็นเพชรเดชครับเจอกับทางหยกคีรีโอ้โหหยกคีรีสอเพชรจำรัดเนาะน่าดูน่าชมครับศึกเกียรติเพชรปะทะเพชรยินดีเพชรเดชเพชรยินดีหรือว่าเจ้าเพชรเดชวอสังประภัยครับค่าตัวไฟนี้ 70,000 บาทต่อย 117 ปอนด์ครับเจอกับทางหยกคีรี TN มวยไทยนะครับโอ้โหหยกคีรีค่าตัว 60,000 บาทครับมวยคู่นี้นักชกวัย 23 ปีสูง 165 ครับเราเดิมเป็นคนสุรินทร์นะครับสำหรับทางหยกคีรีครับคู่ที่ 6 ครับมังกรเหล็กเจอแก้วฟ้าน้อย 126 ปอนด์ครับมังกรเหล็กเปิ้ลนครนะครับนักชกวัย 17 ปีสูง 175 นักชกจากนครศรีธรรมราชครับเจอกับทางแก้วฟ้าน้อยเกียรติชนันอายุ 23 ปีครับสูง 177 คนอุบลนะคู่นี้เป็นมวยสไตล์คล้ายๆกันแล้วก็รูปร่างดีทั้งคู่ครับก็น่าจะเบียดสู้กันสนุกเลยครับค่าตัวของคู่นี้มังกรเหล็กก็อยู่ที่ 70,000 บาทครับแก้วฟ้าน้อย 60,000 บาทแล้วก็หวดเข้ามาเรื่อยๆครับคู่รองครับเพชรศิลาเจอกับทางเพชรสยามที่119 ปอนด์ถูกคู่เหลือเกินครับคู่นี้เพชรศิลาวาราชาครับล่าสุดก็ฟอร์มฮิตฟอร์มฮอตขึ้นมาเรื่อยๆครับค่าตัวไฟนี้อยู่ที่ 70,000 บวก 10,000 นะครับก็เป็น 80,000 บาทพอดีต่อย 119 กับเพชรสยามที่น้ำหนักนี้ก็ได้อยู่แล้วนะครับหรือว่ามากกว่านี้ก็ดีนะครับเขาต่อยได้หมดนะครับรูปร่างดีเนาะเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามนะครับหรือว่าก็นี้ก็ถือว่าให้การยอมรับว่าเป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2นะครับของยอดมวยในรุ่นน้ำหนักประมาณนี้นะครับก็ขุนศึกเล็กนะครับแล้วก็มีเพชรสยามนี่แหละนะครับถ้าเทียบฟอร์มกันปีที่แล้วเพชรสยามก็น่าจะได้ยอดมวยไปนะแต่ว่าปีนี้ขุนศึกเล็กก็มาชนะเพชรสยามเป็นที่เรียบร้อยแล้วคู่นี้นะครับค่าตัวของเพชรสยามอยู่ที่ 80,000 เพชรศิลาอยู่ที่ 80,000 เท่ากันครับถือว่าค่าตัวดีเลยนะสำหรับทั้งคู่ครับแล้วก็กุมารดอยเจอวันชัยน้อยครับวันชัยน้อยสิงห์ปาปากน้อยครับมาเจอกับกุมารดอยเพชรยินดีคาเดมี่ครับกุมารดอยอายุ 30 ปีสูง 165 ครับตอนนี้ก็อาศัยอยู่ที่มหาสารคามครับแต่ว่าถ้าภูมิลำเนเดิมแกเป็นคนเชียงใหม่เนาะเจอกับวันชัยน้อยสิงห์ปาปากน้อยครับอายุ 24 ปีสูง 165 ครับคู่นี้เจอกันที่พิกัดน้ำหนัก 117 ปอนด์วันชนะค่าตัว 80,000 กุมารดอยก็ต้องยืนพื้นแสนอยู่แล้วครับวันชัยน้อยนะภูมิลำเนเดิมแกเป็นคนนครพนมนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคู่มวยในศึกนี้แล้วก็ค่าตัวนะผมมองว่าค่าตัวดีแล้วนะครับค่าตัวกำลังดีเลยครับสมน้ำสมเนื้อแล้วครับนะตอนนี้ก็มีการอัพค่าตัวด้วยนะครับน่าจะเป็นศึกแรกเลยครับที่เพิ่มค่าตัวให้กับนักมวยแล้วก็เริ่มมีขั้นบันไดในการไต่ค่าตัวครับเอาจริงๆนะครับสมัยก่อนเขาก็ทำแบบนี้แหละครับแต่ว่าพอช่วงมีวิกฤตการณ์เนาะก็ได้ลดค่าตัวลงไปครึ่งหนึ่งเลยของแต่ละคนตอนนี้ค่าตัวเหมือนจะกลับมาเป็นปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกดไลค์กดติดตามคุณจะไม่พลาด Khaomuay ใหม่ๆจากทางเราครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันครับ